สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ ทีนี้ พามาดู เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ได้ผานใหม่ครับ ได้ตัวมาแล้ว นี่ ให้เดาว่าเป็นผานรุ่นไหน อ้าวหนุ่ย <laughs> นี่ครับ
รู้ไหมว่าหางหางปลาเบอร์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 อะไร
ยี่สิบสี่ ใช่ไหม
ใช่
โอ้น้อยเนาะ
ทำไมทำยุบ
มันไม่สมดุล กี่หมื่นนะ
ตกไปเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ราคาขายมันหกหมื่นกว่าเนี่ย
นี่ครับ ตัวนี้ เป็นผานของ เอ็ม เจ็ดพัน นะฮะ นี่ครับไปดูรหัส ไหนรหัสเขา โอ้ดิ นี่ครับ พันพรวน ดี เอช สองหกหก
เนี่ยของเรา
เจ โอ้อย่างลึกเลยเนาะ
นี่ ซูซีกับพัน
พัน พันสามนะ
พันพันสามใบยี่สิบสอง
นี่ครับใบ อันนี้เป็นใบยี่หกนะครับ
ไม่มีทาง
ของใหม่ของใหม่ ประกันกี่กี่เดือนนะ
หก
ประกันหกเดือนนะ
เดี๋ยว
มาถึงตอนไหน
บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
อันนี้มันเล็กเนาะครก
ครกเล็ก บนจนหนาทำไมครกเล็ก
เนาะ
ไทยนี่ เสี่ยงเสี่ยงกับตอด้วยนี่ ถ้าเจอตอน่ะต้องยกอ่ะ
<laughs> คันท้ายเดี๋ยวดูคันท้ายก่อน คันท้ายเป็นของใบ ใบยี่สิบสี่ นี่ ได้ของใหม่แล้ว มันมีไอ้เจ็ดใบไหมหรือมีแค่หกใบ
เจ็ดใบเอาของแปดห้าเก้าห้า
เนาะมันใหญ่เกินนะ
ใบออกมาเนี่ย
อันนี้ หกใบมันยัง มันยังเกือบเล็กกว่ารถเนาะ
ครับ
หรือยังไง
เสมอรถอ่ะพอดี
เสมอพอดีนะ
ครับ
นี่ครับได้ตัวมาแล้ว เดี๋ยว
ยกได้สูงกว่าเดิม
จะได้สูงกว่าเดิม
อืมยกได้สูง
ยกได้สูงกว่าของเสียต้นไหม
สูงกว่า
หรือว่าตัวนั้นมันเป็นดิน ดินแข็งแล้วไถไม่เข้าเลยเลยต้องเอาลงต่ำๆหรือยังไง
ไม่เกี่ยวอันเนี้ย บดคันจนสุดหมดแล้วอันขนาดนั้นบดไม่ได้ใส่รูล่างสุดนะบดใส่รูกลาง แขนกลาง
อ๋อ เออใช่
เพราะว่าเขาบอก ห้ามใส่รูล่างเพราะมันจะ มันดึง
มันจะดึงดับมา
ดึงไง นั่นแหละดึงดาบเกรง ทีนี้มันเหมือนหนัก
อืม
เขาเลยให้ใส่รูกลาง
ป่ะงั้น
นะ
ป่ะ
ไปไหน
ไปนู่น
ไป
ให้สตาร์ทยกดูก่อน ยกสูงไหม
ดู
เออสูงแค่ไหน ว้าอย่างสูงเลยอ่ะ
สูงอ่ะ
<laughs> ไป อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามหมูน้อยมันทุกเม็ดด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ